ตั้งเป้าเมืองนนท์ก้าวสู่สมาร์ทซิตี้ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล กระตุ้นรายได้ให้ชุมชน ไปพร้อมๆกับการพัฒนาเมืองและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แปรรูปขยะมูลฝอยที่มีมากกว่า 1,500 ตันต่อวันให้กลายเป็นพลังงานและกระแสไฟฟ้า จังหวัดนนทบุรี ได้เตรียมขับเคลื่อน ให้เป็นเขตส่งเสริมเมืองน่าอยู่เมืองอัจฉริยะหรือสมาร์ทซิตี้มีที่อยู่อาศัยคุณภาพดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Smart Environment โดยเร่งพัฒนาโครงการด้านการขนส่งสาธารณะ Smart Mobility แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนหลายหลักผ่านโครงการการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนรอง เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง สายสีชมพู และสายสีน้ำตาล ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล อาทิ Smart Bus ที่เอื้อต่อการใช้งานของผู้พิการและผู้สูงอายุ แอปพลิเคชัน Via Bus ระบบเทคโนโลยีเครือข่ายแบบไร้สาย Wi-Fi และการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV รวมถึงโครงการจังหวัดนนทบุรีสะอาด และโครงการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีไพโรไลซิสและ gasification มาใช้ในการกำจัดมูลฝอยแทนระบบฝังกลบ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เดินหน้าเต็มกำลังในการช่วยเหลือประชาชนทุกระดับฝ่าฟันวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนและวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ตลอดจนการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพิ่มขีดความสามารถและรายได้ให้กับประชาชน ซึ่งปี 2564 นี้ ตั้งเป้าในจังหวัดนนทบุรีจำนวน 10 ชุมชน กรอบวงเงินประมาณ 2 ล้านบาท โดยคาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้ชุมชนในพื้นที่ได้ไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียว รวมถึงการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลาง และขนาดย่อม SME รวมถึงเกษตรกรในจังหวัดนนทบุรี และพื้นที่ภาคกลางจำนวนกว่า 1,000 ราย สามารถเข้าถึงเทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล ผ่านมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนคูปองดิจิทัล เพื่อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ช่วยในการลดต้นทุน เพิ่มผลประกอบการ ช่วยเพิ่มให้ธุรกิจสามารถปรับตัว และอยู่รอดได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้ด้วย